นางสาวสิรินุช ชีวันพิสารนุกูล รองผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมหรืออภ.เปิดเผยว่าอภ.ได้รับมอบหมายจากโรงพยาบาลราชวิถีจัดหาชุดตรวจโควิด -19 แบบตรวจหาแอนติเจนด้วยตัวเอง หรือโควิด -19 Antigen Self Test Test Kit หรือ ATK จำนวน 8,500,000 ชุด เป็นการเร่งด่วนตามโครงการพิเศษของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.สำหรับประชาชนในการใช้ตรวจคัดกรองเชิงรุก เพื่อค้นหาผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษารวดเร็วขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคโดยเมื่อวานนี้อภ.ได้ให้บริษัทผู้จำหน่าย ATK จำนวน 19 บริษัทจากที่เชิญไป 24 บริษัทเข้าร่วมเสนอราคา คณะกรรมการพิจารณาในขั้นต้นแล้วพบว่าบริษัทที่มีคุณสมบัติเป็นไปตามข้อกำหนด และสามารถส่งมอบได้ตามกำหนด 16 บริษัท จึงทำการเปิดซองราคาปรากฏว่าบริษัทออสแลนด์แคปิตอลจำกัดเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุด โดยเสนอราคาต่ำกว่าวงเงินงบประมาณที่สปสช.ตั้งไว้ทำให้ประหยัดงบประมาณภาครัฐได้กว่า 400 ล้านบาท ซึ่งจะทำให้ราคาชุดตรวจ ATK เหลือประมาณชุดละ 70 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการขึ้นทะเบียน และรับรองมาตรฐานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.แล้ว และยังทำให้ทราบว่าราคาของ ATK ที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดขณะนี้ยังสามารถปรับลดลงได้อีกสำหรับขั้นตอนต่อไปนั้นอภ.จะนำรายละเอียดเสนอไปให้กับโรงพยาบาลราชวิถี คณะทำงานกำกับติดตามและจัดหายาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นตามโครงการพิเศษในหลักประกันสุขภาพและคณะกรรมการอภ.พิจารณาและเร่งทำสัญญาเพื่อให้สามารถส่งมอบ ATK และกระจายให้กับหน่วยงานต่างๆตามที่สปสช.กำหนดต่อไป นฤมล อุดมพร รายงาน